สวัสดีครับพี่น้องผู้รับผิดชอบงาน สวัสดิการพัฒนาชุมชนงานสังคมสงเคราะห์ทุกท่านนะครับที่สอบถามกันมาว่าจะตั้งงบประมาณเบี้ยยังชีพประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะต้องใช้ยอดตรงไหนอย่างไร นะครับ ขอแจ้งให้ทราบว่าณตอนนี้ เรายังต้องรอ หนังสือสั่งการจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับเรื่องของการตั้งงบประมาณนะครับซึ่ง หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะเป็นลักษณะเดิมครับซึ่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเคยมีหนังสือให้เราตั้งงบประมาณประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งหนังสือก็จะออกลักษณะเหมือนเดิมนะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากนี้นะครับก็จะเป็นการตั้งงบประมาณปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็คงจะออกมาให้เราปฏิบัติประมาณต้นเดือนหน้านะครับว่าแนวทางการตั้งงบประมาณผู้สูงอายุคนพิการเงินสงเคราะห์ผู้ป่วยเอดส์จะต้องทำอย่างไรนะครับซึ่งการตั้งรับไว้ในหมวดเงินอุดหนุนนะครับตั้งจ่ายไว้ในงบกลางนะครับและการตั้งก็จะตั้งให้ครบทั้ง สิบสอง เดือนนะครับประมาณการรายรับไว้เท่าไรประมาณการรายจ่ายต้องเท่ากันเงินเบี้ยยังชีพเรียกว่าเงินมีเจ้าของครับดังนั้นประมาณการรายรับไว้สิบล้านประมาณการรายจ่ายแค่แปดล้านไม่ได้ประมาณการรายรับไว้สิบล้านจะประมาณการรายจ่ายสิบสองล้านไม่ได้ดังนั้นประมาณการรายรับและประมาณการรายจ่ายต้องเท่ากัน นะครับ ในเรื่องของการตั้งงบประมาณในแต่ละปีเนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็จะให้ตั้งงบประมาณกรณีผู้สูงอายุก็ให้ตั้งขั้นบันไดนะครับแล้วก็ ใครที่ยังมีการจ่ายเงินตามระเบียบปี สี่สิบแปด นะครับที่เป็นการเพิ่มเป็นสองเท่าให้ก็ตั้งเหมือนเดิม นะครับในส่วนเรื่องของการตั้ง นะครับเขาก็บอกให้คำนวณค่าเฉลี่ยเพิ่มจำนวนผู้สูงอายุสามปีย้อนหลังนะครับในส่วนของเบี้ยความพิการนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับอายุสิบแปด นะครับไปแล้วก็จะได้รับแปดร้อยอายุไม่ถึงสิบแปดปีบริบูรณ์ก็จะได้รับ หนึ่งพัน การตั้งก็จะตั้งลักษณะนี้เหมือนกันนะครับกรณีเงินสงเคราะห์ผู้ป่วยเอดส์ก็ตั้งไว้นะครับในอัตรา เดือนละห้าร้อยบาทนะครับถ้ามีหนังสือสั่งการมาให้ตั้งเกินมากกว่านี้ก็รอดูนะครับส่วนองค์กรปกครองส่วนถิ่นใดที่ตั้งไว้ หนึ่งพัน บาทท่านก็ ตั้งไว้ตามปกติของท่านซึ่งผู้สูง อายุนะครับก็จะมีปัญหาเป็นหลักเลยนะครับในการตั้งงบประมาณส่วนเงินสงเคราะห์ผู้ป่วยเอดส์อันนี้ไม่มีปัญหาเวลาอย่างเราตั้งไว้จ่ายห้าคนณปัจจุบันเราก็จะตั้งเผื่อไว้เป็นหกคนเจ็ดคนนะครับ ดังนั้นถามว่าเราจะไปเอายอดที่ไหนนะครับในการที่จะจ่ายเงิน นะครับเพื่อที่จะตั้งงบประมาณนะครับ ให้ท่านเข้าไปที่ เมนูรายงาน นะครับเมนูรายงานของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น นะครับเข้าไปที่เมนูรายงานเนี่ยนะครับเราก็จะได้นะครับข้อมูล ของเรานะครับเมนูรายงานนี้นะครับก็ใส่ username password เราเข้าไป นะครับ แล้วก็เราก็จะได้ลิงก์รายงานมานะครับ ในลิงก์รายงานก็เข้าไปปกติทั่วไปของเราเนี่ยแหละครับ เข้าไป นะครับ ก็จะเป็นหน้านี้นะครับ เข้าไป นะครับเลือกตรงประกาศรายชื่อ นะครับ แล้วก็ไปเลือกตรงบัญชีรายชื่อ ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพนะครับรายปี นะครับให้ไปดูก่อนนะครับตรงนี้นะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพรายปีนะครับเราเลือกปีงบประมาณสองห้าหกหกครับแล้วก็เลือกสองห้าหกหกทับศูนย์หกเพราะตอนนี้คือเดือนมิถุนายนไปเลือกประเภทเป็นผู้สูงอายุครับ แล้วก็ไปกดค้นหา นะครับท่านจะไปเปิดเป็น พี ดี เอฟ เป็น Excel แล้วแต่นะครับหน้านี้ก็จะเป็นหน้าประกาศเราซึ่งเราจะประกาศณวันที่สามสิบกันยายนสองห้าหกห้าด้วยนะครับณวันนี้ยอดมีอยู่ หนึ่งพัน หนึ่ง คนนะครับซึ่งเรายังไม่รู้ครับว่าแต่ละคนขั้นบันไดนะครับเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับซึ่งเราก็จะต้องมาเปิด หน้าถัดไปครับ เรามาเลือก เมนูเบิกจ่ายนะครับซึ่งก็อยู่ใน หน้ารายงานนี้เหมือนกันนะครับเมนูเบิกจ่าย นะครับเลือกสรุปผู้รับเงินเบี้ยชีพแยกตามประเภทซึ่งเป็นเมนูที่เราใช้กันทุกปีครับเพราะเราจะต้องปริ้นนะครับตอนเดือนตุลาคมให้ กองคลังเซ็นให้ปลัดเซ็นแล้วก็ผู้รับผิดชอบเบี้ยชีพเซ็น นะครับก็เข้ามาตรงเมนูเบิกจ่ายสรุปผู้รับเงินเบี้ยชีพแยกตามประเภทก็เลือกสองห้าหกหกครับทับศูนย์หกคือเดือนมิถุนายนถ้าท่านดูเดือนหน้าท่านก็ดูศูนย์เจ็ดนะครับ ท่านไม่ต้องไปติ๊กผู้สูงอายุคนพิการเอดส์นะครับและให้ท่าน นะครับดำเนินการกดค้นหาได้เลยนะครับหลังจากที่กดค้นหาท่านจะเห็นว่าผู้สูงอายุเป็นหกหกนะครับผู้ป่วยเอดส์ยังเป็นหกห้าพิการ เป็นหกห้าอยู่เพราะเนื่องจากว่าผู้ผู้พิการและผู้ป่วยเอดส์เนี่ยจะเป็นข้อมูล ในการลงทะเบียนเดือนนี้รับเงินเดือนถัดไปนะครับส่วนผู้สูงอายุเป็นการลงทะเบียนล่วงหน้าหนึ่งปีงบประมาณ ยอด หนึ่งพันหนึ่ง คนเท่ากัน นะครับให้ท่านเห็นตรงนี้นะครับหลังจากนั้นครับเราไปดูหน้าค้นหานะครับหน้าค้นหาก็คือหน้าของหน้าแรกของเราหน้าค้นหาตรงนี้นะครับเนี่ยกดค้นหานะครับหลังจากที่กดค้นหานะครับเรามาเลือกประเภทผู้สูงอายุครับติ๊กผู้สูงอายุเลือกสถานะมีชีวิตอยู่และกดค้นหาหลังจากกดค้นหาไปแล้วท่านจะพบว่ามีทั้งหมด หนึ่งพันสิบ คนนะครับอยู่หน้านี้ซึ่งต่างกันกับยอดนี้เก้าคนนะครับในการคำนวณการตั้งงบประมาณทำไมถึงมายังไม่ครบเพราะเนื่องจากว่าคนที่เกิดตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ อ่า สองห้าศูนย์ห้า นะครับเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ คนที่เกิดตั้งแต่สองกรกฎาคมสองห้าศูนย์หกเป็นต้นไปครับ ขออภัยนะฮะตั้งแต่สองกรกฎาคมสองห้าศูนย์หกเป็นต้นไปจะยังไม่มีชื่อนะครับโผล่เข้ามาในประกาศและจะยังไม่มีจำนวนเข้ามาตรงนี้นะครับหรืออาจจะเป็นบุคคลที่เรานะครับ เพิ่งบันทึกเข้าไปนะครับยังไม่โผล่เข้ามาดังนั้นในการตั้งงบประมาณนะครับในเบื้องต้นให้ท่านใช้ยอดนี้ไปก่อนก็คือสิบสี่คูณ หนึ่งพัน คูณ สิบสอง นะครับ หนึ่งสามสาม คูณ แปดร้อย คูณ สิบสอง สามหนึ่งห้า คูณ เจ็ดร้อย คูณ สิบสอง นะครับ ห้าสามเก้า นะครับ คูณ หกร้อย คูณ สิบสอง และอย่าลืมนะครับว่า ยอดของเรายังต่างกันอยู่เก้าคนนะครับถ้าเก้าคนนี้เป็นบุคคลที่ เกิดก่อนเกิดตั้งแต่สองกรกฎาคมสองห้าศูนย์หกเป็นต้นไปนะครับท่านก็รู้แล้วว่าเหลือเก้าคนนะครับถ้าเกิดว่า เก้าคนอายุ หกสิบท่านก็ดำเนินการนะครับ เอาหกร้อยคูณอีกเก้าคนคูณสิบสองลงไปหลังจากนั้นครับก็ลองดูเพิ่มเติมซิว่า ในทะเบียนราษฎร์ที่เราปริ้นมาเนี่ยยังมีคนไม่มาลงทะเบียนอีกกี่คนนะครับก็คำนวณนะครับเผื่อไปด้วยแล้วก็ให้คำนวณเพิ่มเติมครับว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงสามสิบกันยายนจะมีผู้สูงอายุย้ายเข้ามาลงทะเบียนอีกกี่คนนะครับท่านก็คำนวณไปและก็ไปเผื่อไว้ด้วยครับว่าจะมีคนมาลงทะเบียนในเดือนตุลาและพฤศจิกาตามระเบียบข้อแปดและมีสิทธิ์รับเงินย้อนหลังอีกเท่าไหร่ก็คำนวณเข้าไปด้วยนะครับก็คูณสิบสองเดือนนะครับดังนั้นข้อมูลของผู้สูงอายุนะครับที่เราจะตั้งงบประมาณเนี่ยนะครับส่วนพิการเอดเนี่ยไม่มีปัญหาละพิการก็หนึ่งเจ็ดสี่คูณ แปดร้อยคูณสิบสอง เจ็ดคูณ หนึ่งพัน คูณ สิบสอง ผู้ป่วยเอดก็จะจ่ายอยู่ห้าคนจะเป็นหกคนเจ็ดคนแล้วแต่เราเลยนะครับเรามากังวลกันในส่วนผู้สูงอายุอย่างเดียวเท่านั้นว่าในส่วนของผู้สูงอายุนั้นนะครับต้องคำนวณเผื่อไว้ด้วยนะครับ ส่วนของคนพิการครับเพิ่มเติมว่าท่านจะต้องไปดูด้วยนะครับว่าระหว่างปีเนี่ยนะครับมีคนมาเพิ่มประมาณเท่าไหร่อย่างณตอนนี้เรารวมแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดท่านอาจจะตั้งงบประมาณไว้สักสองร้อยคนก็ได้นะครับสองร้อยสิบคนก็ได้ครับเพราะเป็นประมาณการว่า จะมีคนพิการมาลงทะเบียนกลางทางเนี่ยเท่าไหร่ แต่สิ่งที่สำคัญคืออย่าลืมคูณ สิบสอง เดือนนะครับ ทุกรายการอย่าลืมคูณ สิบสอง เดือน และตั้งงับงบประมาณนะครับ รายรับไว้เท่าไหร่ รายจ่ายต้องเท่ากันนะครับ เพราะเงินเบี้ยยังชีพ เป็นเงินมีเจ้าของนะครับ ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ